Gen ทู เอ จี เอส Plus ครับเจ้า ซี ซี สีดำตัวนี้ครับ ตัวนี้กัดระวัดเลยครับ นี่ขนาดวัดเลยนะครับ เต็มคำครับ ดูสภาพหมายครับ สวยงามเหลือเกิน โอ้ย นี่แน่ โอ้โห อยู่ในนี้นี่เอง นี่แน่ นี่แน่ วันนี้ โอ้โหไม่โดน ท่านผู้ชมครับ ผมวัดวุด โดนดิทีเนี้ย นี่แน่ นี่แน่ คิดตะลิงเหรอเหยื่อตกเอาเลยครับ ขึ้นจิบครับ ลมแรงมากครับ หาที่อับลมตีครับ สายมันขึ้นเพิ่งขึ้นสายมาใหม่ครับสายมันไม่กินน้ำดีเลย ตีแล้วออกไวมากครับ แดดดังแรงครับ โอ้ ลมก็แรงด้วยครับ โอ้ย โอ้ย จังหวะหยุดเหยื่อ โหมันขึ้นจิบอยู่ข้างหน้านี่ มันเห็นผมหรือเปล่าเนี่ย ทุกท่านครับ เสียดายเลยครับ โอ้โห แล้วตัวไม่เล็กด้วย จังหวะจะเช็ดเหงื่อหยุดเหยื่อไว้ครับ อืม เสียงที่ทุกท่านได้ยินอยู่ครับ มันเป็นเสียงจากการ ซ้อมของพี่ พี่ๆตำรวจตระเวนชายแดนครับ เป็นจุดซ้อมที่ติดชายเขาแต่ก็ห่างจากผมไปพอสมควรครับ ไม่เสียงปืนใหญ่ก็ระเบิดครับ แต่ปลอดภัยครับจุดนี้ครับ นี่แน่ โอ้โห อยู่ในนี้นี่เอง มานี่เร็วแต้มแรก ขยับมาแบบว่าหญ้าเป็นคลื่นเลยครับ ขึ้นมานี่โอ้โหเบียดโลครับ เนี่ยครับ กัดตั้มเลยครับตีเข้าไปครับลากมา มันมี สาหร่ายครับแล้วก็เป็นแนวหญ้ามาเป็นคลื่นเลยครับ ร้อนๆแบบนี้ครับ ลมแรงๆแบบนี้ครับ เจนทูครับ มาดูตัวปลาครับ โอ้ใกล้เคียงโลครับ โอเคแต้มแรกกับช่วงบ่ายๆออกหมายมามาถึงหมายก็บ่ายโมงแล้วครับท่านผู้ชมครับ ดูครับเพื่อนๆ สายสวยมากครับ ประมาณสักเจ็ดแปดขีดครับ ก็เบียดโลเหมือนกันนะฮะ ตัวก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่ครับ กับเหยื่อตัวนี้ครับ Gen ทู เอฟ จี เอส Plus ครับเจ้า Fishing Easy ครับ กัดแล้วก็ไม่ต้องส่งนานครับหาจังหวะวัดได้เลยครับ ดูสภาพครับ มีลมนะครับแล้วก็แดดแรงมากครับ ดูสายป่าอีกทีครับ เนี่ยครับ โอเคครับ Gen ทู ครับเจ้า Fishing Easy ครับติดกล่องไว้นะครับมีผลงานแน่นอนครับ สุดยอดมากครับ นี่แน่ นี่แน่โอ้ย อือหือมานี่โอ้โห จังหวะไม่ได้มองครับ ตามกัดอยู่ กี่ดอกครับ สามดอกยังต่ำครับ เนี่ยครับสภาพอากาศมันร้อนครับ ต้องหาแนวแนว ชิดตลิ่งครับแล้วก็มีแนวร่มไม้ครับ น่าจะ หลบความร้อนจากแดดครับ โอ้โหไซส์ก็โอเคนะครับเนี่ย ประมาณสัก สี่ห้าขีดครับ ตามอากาศสวบสวบสวบโดนจนได้ แต้มที่สองครับ มันอยู่บริเวณจุดเดิมครับจุดนี้มันมี บ่อที่มีท่อเชื่อมครับติดต่อกันอยู่หลายบ่อครับจุดแรกที่ได้ตัวแรกก็ด้านนี้ครับมีท่ออยู่ด้านหน้าเนี่ยครับลอดไปครับ มุมด้านนู้นครับ ตอนที่ ลงมาจากตอนเอ่อ ตีแรกๆเลยครับตามกัดอยู่ตัวนึง จังหวะอยู่มุมสูงครับมันตามมาใกล้เกินครับ ตัวค่อนข้างใหญ่พอสมควรครับเคฟดูปลาตัวนี้ด้วยครับแต้มที่สองครับโอ้ตัวสมบูรณ์เลยครับ นี่ครับ มันย้อนแสงหรือเปล่า นี่เลยครับ ประมาณสักสี่ขีดได้ครับตัวนี้ กับ Gen ทู เอฟ จี เอส Plus ครับ ตามกัดสวบสวบสวบได้ยินเสียงครับหันไปทีเจอจังหวะสุดท้ายแล้วครับ ตอนแรกก็ยืนตีครับพอมันตามเข้ามาใกล้ครับต้องนั่งครับ สวบทีสุดท้ายนี่คือผมส่งสายนิดนึงเลยครับ เคฟ Gen ทู ครับติดกล่องไว้ด้วยครับสภาพอากาศแบบนี้นะครับร้อนๆครับ ตัว action เล้าปลาดีมากครับ น้ำหนักตีไกลแน่นอนครับสำหรับนานาท่านไหนครับที่คิดว่าตัวเองตี เหยื่อไม่ค่อยออกครับ หรือว่าทำระยะไม่ค่อยได้ครับลองดูตัวนี้ครับ Gen ทู เอฟ จี เอส Plus ครับจาก FishingEasy ครับ แจ่มแมว วันนี้ รู้สึกว่าสองไม้ครับเคย ติดหญ้า ยังอยู่ไหมอ่ะ ขึ้นมานี่ อย่าไปดื้อ โอเคไซส์โอเคเลยครับ แต่มันสวยจริงๆครับหมายนี้ ร่องน้อยๆครับ อยู่ที่ความเคี่ยวของปลาด้วยครับ ว่ามันจะเคี่ยวแค่ไหนครับ ปกติมันเคยเคี่ยวเหมือนกันครับ มาวันนี้ได้ตัวไวครับขยับมาอีกหมายนะครับหมายแรกได้มาสองแต้มครับก็ไซส์สวยๆอยู่ครับ หมายนี้ก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มครับ แต้มที่สามของวันแล้วครับวันนี้ออกหมายบ่ายโมงครับ ตอนนี้ประมาณสามโมงกว่าครับ นี่ครับตัวปลา ไซส์สักสามขีดครับ กับเหยื่อตัวเดิมครับ Gen ทู เอฟ จี เอส Plus ครับจาก FISHINGEZ ครับ กัดแล้วก็ ลดคันนิดเดียวครับหรือว่าจะวัดเลยก็ได้นะครับ นี่ขนาดผมมันกัดแต่ว่าผมวัดเลยครับเต็มคำทุกตัวครับ โอเคครับ Gen ทู ครับจาก FISHINGEZ ครับ วัดเป็นโดนครับ หน้าดอนชะบัน ไหนลองกัดโชว์หน่อย โอ้โหไม่โดน ท่านผู้ชมครับ ผมวัดวุด มันยังกัดไม่โดนเลย เหี้ยขึ้นยอดไม้เลย มานี่ มาเก็บปลาตัวนี้ก่อน นายทำให้เราดูแย่มากเลย <laughs> โอเคอีกที โดนดิทีเนี้ย โดนดิทีเนี้ย อือหือ เราขอให้นายแค่กัดโดนพอ เดี๋ยวที่เหลือเรารับผิดชอบเอง ขึ้นมานี่ จังหวะแรกครับ วัดมืดครับ <laughs> กระชังไม่ได้ลงมาจากรถครับ gripper คีบปลาอยู่อีกตัวนึงครับ มาดูสายปลาครับ อุ้ย เอาปลามาอุ้ยอย่าเพิ่งดิ้นสิ ปลามาเข้าที่ร่มครับ แต้มที่สองกับหมายนี้แต้มที่สี่ของวันครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นแต้มแรกกับหมายนี้ครับเดินเข้ามาข้างใน มุมด้านล่างนี้มันสวยจริงครับ ตัวนี้เป็นแต้มที่สองของหมายนี้ครับ แต้มที่สี่ของวันนี้ครับวันนี้ออกหมายเพราะว่าสายมากครับบ่ายโมงครับ แต่ก็มีผลงานให้ทุกท่านได้รับชมอยู่ครับ นี่ครับตัวปลา โอ้ย เดี๋ยวเบ็ดทิม เนี่ยครับ เป็นเหยื่อตัวเดิมครับ Gen ทู เอส จี เอส Plus ครับ ดูที่แสงดีกว่าครับ กล้องตัวนี้มันค่อนข้างมืดนิดนึงครับเนี่ยครับ เป็น Gen ทู เอส จี เอส Plus ครับจะไปชิ่ง Easy ครับ ตัวสวยๆเลยครับ อ้วนๆโอเคครับ Gen ทู ครับจะไปชิ่ง Easy ครับ กัดโดนก็วัดเป็นโดนนะครับ สุดยอดมากครับ Gen ทู ครับ เฮ้ยไม่โดน สายดีนะนั่น แต่ทีนี้จะตีตรงไหมเนี่ย โอ้โหว่าแล้ว อืม อืม เฮ้ยโอ้โห ตีลังกากัดขนาดนั้น ไม่มีแรงวัดครับ วัดเบามาก นี่หลุดไปเลย อ๋อ ตีลังกากัดตัวดำปีเลย เหลี่ยมวัดของวัดด้านขวาไม่ได้ต้นไม้ครับ ต้องวัดด้านข้างซ้ายอ่ะ ถึงจะโดนเฮ้ยโอ้โห อยู่หรือเปล่าโอ้โห ตัวมันเริ่มเลยครับ ไม่น่าจะใช่ตัวเดิมเลยออกมาจากด้านในนะครับ อะไรเนี่ย สองตัว เอาขึ้นไม่ได้สักตัว นี่นะ นี่นะ คิดตะลิงเหรอเหยื่อตกเอาเลยครับ หืม หมายจะแตก มานี่ ตรงนี้ เต็มคำ เฮ้ย เดินย้อนกลับมาครับ ด้านในหลุดไว้หลายตัวเลยครับ แต้มที่สามครับประมาณนี้ครับ แต้มที่ห้าของวัน นี่ครับตัวปลา ไซส์พอๆกันหมดเลยครับแต่ตัวนี้อ้วนมากเลย พุงเป่งไปเลยนี่ครับ ไซส์ประมาณสักสามสี่ขีดครับเท่ากันหมดเลยครับแต่ตัวนี้อ้วนมาก กับเหยื่อตัวเดิมครับ Gen ทู เอฟ จี เอส Plus ครับเจ้าชิงซีครับสีดำตัวนี้ครับ ตัวนี้กัดระวัดเลยครับนี่ขนาดวัดเลยนะครับเต็มคำครับ ดูสภาพหมายครับ สวยงามเหลือเกิน นี่ครับมีแนวหญ้าขึ้นอยู่ด้าน ขอบตลิ่งทั้งซ้ายทั้งขวาครับ ปลาก็แอบอยู่นั่นนะครับเหมือนเมื่อสักครู่นี้ผมตีเข้าไปตกบนแนวหญ้าครับ ตีตกไปเสร็จปุ๊บ เหยื่อตกลงมามันซัดเลยครับ โอเคครับ Gen ทู ครับจาก Fishing Easy ครับ วัดเป็นโดรนครับ โอเคครับวันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ครับ ตอนนี้ก็ประมาณสักห้าโมงครึ่งแล้วครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมนะครับยังไงก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ผลงานครับ Gen ทู เอฟ จี เอส Plus จาก Fishing Easy ครับสีดำตัวนี้ครับ แจ่มมากครับห้าแต้มครับ โอเคครับยังไงก็ ฝากเหยื่อตัวนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ Gen ทู เอฟ จี เอส Plus จาก Fishing Easy ครับลองไปหามาใช้ครับ คือยังไม่ต้องเชื่อผมครับ ลองใช้ดูก่อนครับว่าประสิทธิภาพมัน รุนแรงแค่ไหนครับตัวนี้ <laughs> action มันมากครับน้ำหนักดีครับ แล้วยางเหนียวครับใช้ได้ยาวๆเลยครับทำให้ติดกิ่งไม้ขาดซะก่อนนะครับ <laughs> โอเคครับลาไปกับ Gen ทู เอฟ จี เอส Plus จาก Fishing Easy ครับ วัดเป็นโดรนครับ